สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญทำน้ำมนต์ หลวงปู่ศรี มหาวีโร วัดป่ากุง จังหวัดร้อยเอ็ด องค์นี้เป็นเหรียญรูปหลวงปู่ทวดนะครับ สุดยอดเกจิอาจารย์ในอดีต องค์นี้เป็นสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี วัดระฆังโฆสิตาราม สุดยอดเกจิ ทำเป็นรูปแบบเหรียญทำน้ำมนต์ เพื่อป้องกันภัยพิบัติ ส่วนด้านหลังจะมียันต์อักขระรอบ เขียนว่าทำน้ำมนต์ สามารถนำเหรียญนี้ไปแช่น้ำ ทำน้ำมนต์ อาบและดื่มได้ เหรียญนี้จัดสร้างขึ้นมาให้มีพุทธคุณครอบจักรวาลทุกด้าน หนึ่งเหรียญสามารถป้องกันคนในครอบครัวได้ทั้งหมด ทั้งกันรังสีนิวเคลียร์ รังสีต่างๆ ทั้งโรคระบาดทุกชนิด โรคภัยไข้เจ็บ ภัยพิบัติต่างๆ และเป็นมหาสะท้อน มหาคุ้มกันภัย มหาเมตตามหานิยม มหาโชคมหาลาภ ค้าขายหนุนดวง กลับร้ายกลายเป็นดี สามารถกำทำสมาธิ ช่วยให้จิตใจสงบ เป็นสมาธิได้ดี ผู้มีญาณสมาธิ ใช้แล้วได้ผลดีมาก นำมากำขอบารมีพระ ควรนำไปเลี่ยมก่อน เพื่อเป็นกันการปรามาสพระ เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างผสมมวลสารสำคัญมากมาย เช่นสมเด็จวัดระฆังเก่าแตกหัก สมเด็จองค์ปฐมรุ่นหนึ่ง พระหลวงพ่อปานวัดบางนมโค เหรียญเปิดโลก พระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านปีสองสี่เก้าเจ็ด ลูกแก้วจักรพรรดิ แหวนจักรพรรดิของครูบาอาจารย์สายป่า พระขันจักรพรรดิ มีดหมอน้ำพี้ เหล็กโคตรเศรษฐีแม่ชีปทุม พระกิ่งหลวงพ่อแพร ยาอนันตคุณ หัวโคตรเหล็กไหล ปรอทกายสิทธิ์ แก้วโป่งขาม เหรียญรุ่นนี้ได้หลวงปู่ศรีมหาวีโรช่วยอธิษฐานจิต มีเจตนาที่บริสุทธิ์ ส่วนมากจะทำแจก ในขณะอธิษฐานจิต ในเหตุการณ์ทางทิพย์ ผู้มีญาณทิพย์ได้ระบุว่า เหรียญรุ่นนี้ได้เกิดปรากฏการณ์พิเศษ มีการเปิดสามแดนโลกธาตุเกิดขึ้นระหว่างปลุกเสก แทบจะเรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์มหามงคลอย่างยิ่งสำหรับเหรียญทำน้ำมนต์ชุดนี้ โดยเรียกว่ามีการเปิดสามแดนโลกธาตุเกิดขึ้นระหว่างในการปลุกเสก ผู้ที่มีญาณสามารถเห็นในทางทิพย์ได้ตกตะลึงเป็นอย่างมาก เพราะเห็นว่าสมเด็จพระพุทธเจ้าองค์ปฐมได้เสด็จมาเป็นองค์ประธานร่วมด้วย จะเรียกแบบโลกว่าเป็นวาระชุมนุมหมื่นพุทธก็ว่าได้ รวมถึงมีเหล่าเทวดา ทวยเทพ วันนี้ก็พามาชม เหรียญทำน้ำมนต์หลวงปู่ศรีมหาวีโร วัดป่ากุง จังหวัดร้อยเอ็ด เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ